กำลังพอเห็ดงามแล้วบางคนลมเด้อ ลมบ่ได้ละโงกเหลืองหมูแหลกเด้อครับผมกำลังบาน
จุ่มใหญ่ค่ะ
ครับงามนี่ งามลายจุดเลยงามเอง คือเทียนปีกายลาด
ให้ค่ะ ก่อนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันกับเฮาอีกมือด้วยครับผมวันนี้อยู่บนดอยสูงเรานะครับผมเบิ่ง วิวข้างหลังอะไรครับผมสูงบ่สูงเนาะ
จ้า
<laughs> หามไงหลังเด็ดขาดพี่น้องมื้อนี้เจอกัน
มื้อนี้ ค่ะ
พิกัดเก่านะครับพิกัดเก่าพิกัดเดิมอำเภอแม่ละน้อยนะครับผมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
จ้า
ถือว่าเป็นเมืองในหมอกเนาะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนถือว่าเป็นเมืองในหมอก
วิวสวยงามค่ะพี่น้อง
นี่ครับวิวสวยครับกับบ่ได้ขึ้นดอยไกลเลยพี่น้องอยู่ที่ถนนนี่ถนนอยู่ข้างหลัง
จ้า
เดี๋ยวก็รถเลียนผ่านไปผ่านมาเนาะเดี๋ยวพี่น้องครับมาลุ้นกันมื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมานนะพี่น้อง
จ้า
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณที่คอมเมนต์มาเล่นน้ำกันครับผมคอมเมนต์ใหม่กำลังใจเนาะ เอาสกิมมีอย่างสิบอกบ่
อ๋อบ่มีหรอกค่ะ
อ๋อบอกเบิดแล้วเพราะว่าบ่เฉียดบอกเบิดแล้วไปพี่น้องเดินป่าน้ำกันนะครับมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมานบ่มานกะแต่เบิ่งตอนถ่ายคลิปเนาะพี่น้องไปลุยกันเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ละโงกเหลืองโอ้ออกสมๆตัวนี้ เนาะ
ประเดิมประเด
ประเดิม
ิมค่ะ
ละโงกเหลืองหมูแหลกเด้อครับผมกำลังบาน
ขันมาแต่เสากว่านี้จังน้อยเนาะ
แม่นมาแต่เช้ากว่านี้ได้อยู่ ได้จุบจุ่มเลย
เพิ่นก็สิได้จุ่มกำลัง งุ่มๆแหละ
แล้วมือเขาก็ได้น้อยแล้วมือเขาก็ได้หลายเด้อพี่น้องแล้วแต่เห็ดเด้อครับผม
จ้ะ
มือเห็ดหลายเขาก็เก็บหลายเห็ดน้อยเขาก็เก็บน้อย ตามธรรมดาเนาะ
ขาสั่นเนาะ
เมียนเห็ดขาสั่น
เพิ่นเป็นดินหินเพิ่นก็ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวคือดิน
เห็ดดินหิน
หล้วนดินซุยค่ะ
มาเลยเด้อครับผม ตัวนี้ดอยใหม่เด้อครับผมขึ้นดอยใหม่
บ่เคยขึ้นจักเทื่อ <laughs> ลองมึงค่ะดอยดอยไก่ทางเนาะไก่บ้านเพิ่นค่ะ
บ่เคยขึ้น ด้วยความระมัดระวังเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นหิน
เฮ็ดเป็น
โอกาสลื่นมี ไข่ดอกบักใหญ่หนึ่งบาน
บ้านผู้เวอ
ได้บ่
อู้ได้แล้วเนาะ ดอกเคียงๆป้าด
โอ้ ปนปนปน
อยู่นี่ปิ่งปน
ปน
ไข่ขาวใหญ่
นี่ละโงกขาว จูมนึง งามเลยเอาขาวกันโอ
โอ้บ่อันนี้เนาะ
้ อย่าว่าเด้อนี่งามเด้อนี่ เอาเก็บเลย
สวยงาม
สวยงามงามกว่าหมูในตะกร้ากระดอกนี่ละพี่น้องเอ้ย
เออ ดอกน้อยแท้
เหลือง
กำลังบาน
บานก็เก็บคือกันว่า กำลังบานเห็ดกำลังบาน
เนาะ เอาออกเลยเนาะ
ออกรถ มาเลย ใครนะ พี่จูมคุณพี่พี่กันมา พี่ก็พี่จูมห้อยเนาเต็มเลย
ขึ้นล่า
ไข่เนาเต็มเลยพี่น้องเลย ที่ได้ครับ ดอยนี่บ่ค่อยได้มา เห็ดเน่าไหม เต็มเลย
เหลือกเอาเนาะ
เดี๋ยวเราห้อยเน่าเต็มพี่น้องเลย
มึงเป็นเนาบ่ได้เลย
สิได้ให้บ่ได้ขึ้นมาแล้ว ดอกนี้ได้
บ่ได้เลยล่ะ
ฝนตกใส่คักโพด เห็ดไข่พวกว่าหลายสิบดอกเลยนี่นี่ตัวนี้ก็คือล่าเก็บเบิ้งนี่
มึงห้อยเห็ดเนา
โอ้
เออ
ย พูดนะพี่น้องมีแต่ห้อยเห็ดขึ้นล่าเลยครับผมเต็มเลย มีแต่ตะไคร่เลยครับ เห็ดเน่าเป็นหลายสิบดอก สิได้หลาย
เป็นด่านเหรอ
เป็นด่านเขาเลยนะ
ส่วนดอกหนึ่ง
พี่น้องห้อยเห็ดเน่าเนี่ยพูดนะ
ปาด
มีแต่เห็ดตะไคร่เลย
เข้าผลบ่มาเนาะ
ถ้าบ่ได้มาแล้วเขามีแต่
ไปทางอื่น
กายไปกายไป ลายแห้งหลายสิบดอกเลยเลย
เบิ่งเองอีก
เชื่อเห็ดนี่เอเลี่ยเลยแหละ
ไปได้กินเป็นเห็ดเนา
พี่นามาเก็บโหลดเชื่อคัก เห็ดมันปู ดอกใหญ่ครับ
มันปูใหญ่ มันปูเด้อค่ะ โอ้ เพิ่นถืออันนี้เนาะ
น้ำสักโพด
ถือน้ำคัก โอ้
เก็บเลย
มันปูใหญ่สีเหลืองงาม เหลืองเออกันว่า เน่าเนาะ
ข้างหลัง
ไอ้ขาเพิ่น
ป่านี่มีป่านี่มีถากดิ
ฮะ
มีถาก
ไผ
เอ้ากับมันมีแต่บ่มีดอกอยู่นี่เก็บมัน
เอา
เรื่องเรียนหนี
นึกว่ามีถาก
เก็บเลย เอาไข่กันนั่นไม่สิเหยียบไข่ ไข่ละโงก อืม นี่
มาแล้วเนาะ
นี่ นี่คือบักใหญ่เลย
วาด
เปิดเอาก่อนเปิดเอาก่อน ดอกบานบ่เอาโหลดเนาะข้างล่างบาน
ฟ้าถึงข้างล่าง
เออข้างล่างกับนี่ เก็บเอาเบิดล้ามือนี่ จุยจุย
เอาขาเพิ่น
ขามัน ไปข้างล่างดิ ไข่ก็มี ตะไคร้ โอ้ยเห็นโง่ ได้เห็ดกำลังบาน
อู้ นี่เข้ามาสวยพูด
มาสวยมาเกือบเที่ยงมัน
คันมาแต่เช้านี่เฮาสิได้
มันนี้มาเกือบเที่ยง
อย่างงามเลย
จะจูมเลยมัน ปู
มันปูใหญ่ ดอกงามเนาะ มันปูด้วยจ้ะ มันปูใหญ่ขนาด
เออดอกนี่ ปะเทิงกันนี่ เลย ยัง นาเละ
เกือบเหยียบ
เหลี่ยปวดเนี่ยบ่เห็น <laughs> นาเละมันปูไหมแต่ดอกงาม
ปาดจังสีโค้ง ก่อนเลย
เอาเลยเก็บเลย ได้บ่ ถึง
พูด จุ่มใหญ่ครับ
ข้างทางหน้าฝนนี้ดินก็สิสไลด์ประมาณนี้เลยครับผม ดินสไลด์ลงมา บ่อนนี้ทับทางรถแล่นบ่ได้เลยครับ นี่ถ้ามันสไลด์มาเพิ่นก็เอารถมาดันออก ส่งสไลด์ทุกปีต้นไม้ก็พังลงมา เป็นบ้านกะเลียงนะครับข้างล่าง เป็นหมู่บ้านกะเลียงอยู่เลิกๆพุ่น เขาจะเฮ็ดคอนกรีตเป็นบางช่วงนะครับบ่ได้เฮ็ดตลอดนี่ บ่ได้ที่รถขึ้นยากๆก็เฮ็ดเป็นคอนกรีต บ่ได้พอไปได้ก็ปล่อยเป็นทางธรรมดาไปก่อน นี่แถวนี้มีแต่ดินสไลด์ เหลือง ขายาวเด้
ให้ขาพุ่น
ขาดแล้วสองขาเลย
อื้อ ตัดเอาเลยเนาะ
ตัดเลย
ขาตันดี
เขาแป้งได้ครับผม
ดอกหนาเด้อจ้ะ
ดอกนา
แสบบ่แพ้เฮ็ดนาแลเนาะ
ครับผมตัวนี้เสียบเห็ดโบราณโบราณ
จุ่ม ดันดินขึ้น
จูกำลังงามๆเลย
ดอกเพิ่นหนาดีเนาะ แล้วก็มีสองชนิดค่ะ แบบบางกับแบบหนา เป็นหมูเนาะ มันออกเป็นหมูเด้อค่ะนี่ ข้างล่างก็มี
ลุมกันนี่ จุ่ม
หนาเด้อค่ะ แกงเป็นเห็ดรวมเนาะ
หน้าเหลดอกงามๆลังเลปื้อๆ แป้งครับผมจุ่มงามๆขาใหญ่ๆเลย เพิ่งเข้า
เหล่คักเนาะ
อืมเจ้านี้กำลังงามเลย
นาเหล่เด้อจ้านี่
จุ่มๆเลย โอ้โหงามแห้ง
จุ่มนี่
สมบูรณ์แบบ ส่งกับประกวดได้เลยเนาะถ้าเป็นคน งามแห้งดอกนี้ไหมกำลังกำลังสิบานเลย เนี่ย งามลายจนบกล้าเก็บพี่น้องเมืองหนึงนี่เดี๋ยวหยุดมือไว้ <laughs> งามคัก เฮ็ดไข่ดอกหนึ่ง บานเพอเบออยู่
ป้านเป็นจุ่ม
เออหมู่บ้านเราคือบ่เห็นเท่ากับคือยังมาอยู่
เป็นจุ่ม
พูดอ่ะ
โอ้ใบใหม่โคกเลยเด้อ
ใบไม้โปกเลยเนาะ เฮาเลยบ่เห็น โอ้ยางไง
แมงแทะ
ใบไม้โปกคือว่าล่ะเฮาก็เลยบ่เห็น
ไม้ขา
เออขายางไงบ่
เออ
งาม เพิ่งนกยุงพี่น้องบ่ค่อยเห็นเด้อครับเนาะ คือเทียนปีกายหลายๆปีที่แล้ว หลายแห่ง
งามคักเนาะ
แม่นงามสมัยกำลังงามเลย ปีที่แล้วเก็บอยู่คุณยอมหลายหลาย เขาสิออกพร้อมพร้อมกันละโงกเลย จากเด้บ่เคยไปจักเทื่อ ต้องย่างไปเบิ่งกันได้ตัว ฮะ อุ้ยละโงกแดงกำลังเห็น เอออย่างงามเลยพี่น้อง หาดู อุ้ย กำลังพอเห็ดงามแล้วบางคนลมเด้อ ลมบ่ได้ภาพกีฬางามๆนี่
ละโงกแดงเด้อค่ะนี่
งามครับ
เอ้ย อืม
สวยงามกำลังงามเลย
แดง
กำลังสิบาน
ดอกใหญ่
ได้เก็บเห็ดงามแล้วบัดนี้
ซ้ำนี่กำลังพอดีเลยเนาะ
จะน้อยกับบานนี่เริ่มแล้วเพิ่นเริ่มสิบานแล้ว เดี๋ยวกลับไปหอดห้องแล้วก็สิบาน <laughs> บานในตะกาเลย
งามคักเนาะ
แม่งงามๆพี่น้อง เจอแล้วสองดอก
น้อยแท้เนาะ
หน่อยเนี่ย เจอน้อยดีกว่าไม่เจอ
อุ้ยดุดละอ่ะตรงนี้แหละ อุ้ย นาแลเด้อจ้ะ ดอกใหญ่ดอกงามอุ้ยอีหยัง
หอยหอย
โอ้
อีหยังตัวอีหยัง ก็บ่เคยเห็นตัวยัง
คือกลีนหมาเนาะ
แมนคล้ายๆลิ้นหมาแต่บ่แมน ผึ้งนกยูง ผึ้งนกยูง
ให้ขาเพิ่น อือ
ดอกยูงดอกนี้ กำลังบาน
ให้ขาเพิ่น
เต็มตะกร้าแล้ว ได้บ่ โอ้เห็ดละโงกกำลังบานด้วยนะ มันกำลังบานนี่สิมีย่อยๆลงสั่นด้วยกันนะ กำลังบาน แยกกินส่วนเลย
ดอกใหญ่ข้างเนาะ
กวกตาเลย นี่คือ
โอ้โห
เฮ้รุ่นหาอีกเด้อมื้อนี้
พอปนเลยดอกเดียว
เงียนพอปลดเลย ดอกมื้อนั้นก็ซ้ำนี่ละ หมู่บ้านข้างล่างเป็นหมู่บ้านเด้อครับ หมู่บ้าน กดกะเหลี่ยงพี่น้องส่วนมากแถวนี้จะเป็นกะเหลี่ยงนะครับ ก็มีทางเข้ามาเลยครับผมเป็นทางคอนกรีต แต่ว่าก็ต้อง ขึ้นมาสูงหน่อยจักหน่อย อยู่ใกล้ๆมัน ไม่เพิ่งไม่ภูมิใหม่ ที่ใดอยู่ เพิ่งเข้าคาขนนี่เนาะ
จุ่มเลยนะ
เขาก็เริ่ม หาออกไปแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวออกจากดอยแล้วลงดอยแล้ว ว่าช่วงนี้ก็บายๆเนี่ยแล้ว ว่าตอนบ่ายย่ำใดนี่ฝนที่ตกย่ำนั้นเลย ผลงานเฮามื้อนี้เด้อครับผมก็ถือว่าหมานที่เขาพี่น้อง
เต็มตาเนาะ
แม่นเต็มตาก็ถือว่าได้เห็ดละโงกเด้อครับมื้อนี้ละโงก ออกแดงออกส้มๆเนาะ
จ้า
เห็นบ่พี่น้องตอนเก็บเพิ่นบ่ทันบานเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มแล้วเริ่มสิบานแล้ว
บานเร็วแป๊บเดียว
แล้วก็ได้เห็ดเผิงนกยุงเนาะ
เฮ็ดนาแล
นี่ต้นนี้พี่น้องเพิ่นสิออกคู่กันละโงกเลย ปกตินะแล้วก็นาเลียก็ได้นี่
เฮ็ดรวมคือเก่าเนาะมื้อนี้
เห็ดร่วมเห็ดตะไคร่นะเป็นเห็ดร่วมคือเก่าครับผมมื้อนี้
จ้ะ
อ้าวก็ถือว่าหมาน
หมานอยู่มื้อนี้
ก็บ่ ก็ถือ
แต่ก็ห่างอยู่นะเฮ็ดมื้อนี้เนาะก็ย่างใกล้เติบค่ะพี่น้อง
แม่นครับห่างถือว่าห่างย่างไกลเติบย่างไกลกว่าปกติเลย
คือจังเฮ็ดเพิ่นถอยเนาะ
ครับผมคือเห็ดเพิ่นทอยละคือที่ผม
ห่างอยู่มื้อนี้
ที่เฮาย่างเข้าไปที่ผมทายหมู่บ้านข้างในให้เบิ่งกันแหล้วตอนนั้นบ่เคยเข้าไปเด้อครับกำลังเข้าไปมื้อนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเฮาก็ย่างออกไปเรื่อยเนาะสักกิมเนาะก็สิจบคลิปหม่องนี้เลยนะครับผม
จ้า จ้า
ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับขอบคุณที่คอมเมนต์มาเรียนกันนะครับผม
จ้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ